เบลล่า ราณีร่วมอาลัยคุณพ่อผู้จัดการส่วนตัววิล ชวิณเคียงข้างไม่ห่าง โมเมนต์นี้ทำเอาหลายคนซึ้งตามเมื่อเบลล่า ราณีกลับจากต่างประเทศปุ๊บก็ไม่รอช้ารีบบินตรงไปแสดงความเสียใจกับพลอยผู้จัดการส่วนตัวสุดที่รักที่ต้องสูญเสียคุณพ่องานนี้บอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจ เพราะมีวิล ชวิณ เจียรวนนท์แฟนหนุ่มคนสนิทคอยซัพพอร์ตและอยู่เคียงข้างเบลล่าแบบไม่ห่างเบลล่าได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความซึ้งๆผ่านไอจีส่วนตัว กราบลาป๊าสมมาตรเป็นครั้งสุดท้ายบ้านเบลกับบ้านที่พลอยพี่แพรอยู่ใกล้กันเลยทำให้พ่อแม่ของเราสนิทกันไปด้วย เพราะไปมาหาสู่ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมาการจากไปของป๊า จึงเปรียบเหมือนการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวครั้งสุดท้ายที่ได้เจอป๊า ป๊าก็ยังคุมลุคดูเท่ไม่หลุดคอนเซปต์เลยต่อจากนี้ไปป๊าก็ไม่ต้องเจ็บป่วยอะไรอีกแล้ว ได้ไปอยู่สบายเฝ้ามองลูกมองภรรยาคนเก่งของป๊าอย่างภาคภูมิใจขอบพระคุณที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำหนูเสมอนะคะ และขอให้ทุกบุญกุศลที่หนูทำมา และในอนาคตขอให้ป๊าได้มีส่วนในทุกๆบุญของหนูจนกว่าจะพบกันใหม่